วิธีมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นค่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ได้ยินหัวข้อแล้วเราจะมาบอกว่าเฮ้ยเราพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ทำไมเราถึงจะไปมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น มันเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อวันที่คุณเจอคนที่ทำร้ายคุณ นินทาคุณทำให้คุณเจ็บใจทำให้คุณรู้สึกหมดอาลัยตายอยากและเราทำไมต้องเจอคนแบบนี้แล้วก็คุณจงใช้ความเข้าใจให้มากค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าในอดีตของเขาหรือตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยเขาได้พบเจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้าง เจ็บปวดกับอะไรมาบ้าง หรือเขาอาจจะเพิ่งเสียพ่อแม่หรือว่าพี่น้องในครอบครัวไปก็ได้ค่ะ มันจึงทำให้เขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมากับเราค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับเขาให้มากๆค่ะ มันไม่มีใครที่ไม่ดีค่ะ ทุกคนอ่ะดีหมดค่ะ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยอาจจะไม่ดีไม่ถูกใจเราเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจในพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาแล้วเราก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นได้ค่ะ แต่ในทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยคือมันมีอีกเรื่องนึงค่ะที่มุกดาอยากจะเตือนให้ทุกคนรู้ไว้ก็คือ เมื่อเราปะทะกับอารมณ์ที่ไม่ดีหรือความรู้สึกที่ไม่ดีก็ตาม อย่าบ้าตามอารมณ์นั้นค่ะ อย่าคล้อยตามอารมณ์นั้นทำให้ตัวเราเองอ่ะมีอารมณ์ที่ร้ายตามค่ะ เพราะหนึ่งอย่างเลยคือเขาคนนั้นหรือคนที่ใส่ร้ายเราเนี่ยเขาจะรู้สึกดีใจมากหรือมีความสุขมากที่ทำให้คุณเดือดดาลได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเข้าใจใช้ความเข้าใจในพฤติกรรมของคนคนนั้นหรือต่างๆนานาจากเหตุการณ์ที่คุณพบมาแล้วก็มันจะทำให้คุณชนะคนพวกนี้และทำให้เราเนี่ยแทนที่เราจะเป็นคนเดือดดาลมันจะทำให้คนตรงข้ามเรา หรือคนที่อยากจะใส่ร้ายเราเนี่ยเดือดดาลแทนเพราะว่าเราไม่ได้คล้อยตามหรือมีอารมณ์ตามในเรื่องนั้นๆค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker